มาใหม่ค่ะ ใครกำลังมองหาที่ดินคลองห้าคลองหลวงปทุมธานีอยู่บ้างคะนี่นะคะเฟิร์นพามาชมที่ดินแปลงใหม่นะคะ นี่นะคะ ถนนเข้าโครงการนะคะ กว้าง หก เมตรนะคะ นี่นะคะ ทุกแปลงนะคะก็จะติดกับสาธารณประโยชน์ค่ะ อยู่ใกล้กับเซเว่น ซีเจ ร้านสะดวกซื้อนะคะ ตลาดสดเนี่ยประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ทางนี้เนี่ยเราก็จะไปคลองสี่ได้นะคะ เข้าจากคลองสี่ได้เลียบคลองห้าได้ ห่างจากมอเตอร์เวย์เนี่ยประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ ส่วนถ้าไปด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นเราก็ไปทะลุเลียบคลองระพีพัฒน์ค่ะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ เข้าออกได้หลายช่องทางเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าแปลงเนี่ยยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าถ้าท่านใดสนใจเนี่ยรีบติดต่อสอบถามนัดเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ นี่นะคะเราจะเข้าจากซอยนี้นะคะเลียบคลองห้าตะวันตก สี่สิบเก้า นะคะ ส่วนจากด้านนี้นะคะจะมาจากเลียบคลองสี่ตะวันออก หกสิบแปด นะคะ นี่นะคะ แล้วเราเข้าไปในแปลงที่ดินของเรานี่นะคะ ก็จะไปทะลุถึงเลียบคลองระพีพัฒน์ได้เลยนะคะ